สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับผมก็วันนี้กลับมาพบกันกับติวแนว step 2คลาสโจทย์กันอีกครั้งนึงผมก็วันนี้เนาะเป็นเรื่องของ infectious เหมือนเดิมนะครับผมก็บทค่อนข้างใหญ่นะในเรื่องของ infectious นะเริ่มกันเลย ผู้ป่วยชายอายุ 33 ปีนะมีบอก underlying เดิมเป็น HIV หรือว่า B24 นะครับผมแล้วก็มีเรื่องของ CD4 เขาเนี่ยน้อยกว่า 54 ก็คือมาได้ 54 เนาะกรณีค่อนข้างต่ำนะจริงๆกรณีที่น้อยกว่า 400 หรือน้อยกว่า 200 เนี่ยก็เพิ่ม risk ในการเกิด opportunistic infection ได้ค่อนข้างเยอะนะครับผมบอกว่ามา ER เนี่ย emergency department นะในเรื่องของ non-productive cough นะแล้วก็มีไข้มี exertional dyspnea เอ็กซเรย์ไปเห็นดังภาพถามว่าจะให้ยาอะไรนะครับผมจริงๆ คนนี้ก็เราต้องนึกถึงว่ากรณีที่คนไข้เป็น immunocompromised host หรือว่าเป็นHIV patient เนี่ยพวกเนี่ยเวลาที่มาด้วยเรื่องของเหนื่อยนะก็ต้องเสี่ยงอยู่ 2 อย่างหลักๆ ในเรื่องของที่ออกข้อสอบได้บ่อยคือเรื่องของ PCP กับตัว TB นะครับผมก็เราสามารถแยกได้จากเรื่องของ sputum นะหรือว่า X-ray นะครับผมถ้า X-ray เนี่ยเป็น ground glass appearance เนาะหรือว่าเป็นเรื่องของ diffuse interstitial infiltration พวกนี้ก็จะนึกถึงในตัวของตัว PCP เป็นหลักนะฮะนะแต่ว่าถ้าเป็น pattern ที่ว่าเป็น reticulonodular infiltration หรือ cavitary lesion พวกเนี้ยอาจจะต้องคิดถึงฝั่ง TB เป็นหลักเนาะเพราะงั้นข้อนี้ก็จะนึกถึงเรื่องของตัว PCP นะครับผมแล้วก็ประกอบกับว่ามีเรื่องของ CD4 เขาเนี่ยค่อนข้างต่ำเลยนะก็ค่อนข้างจะเพิ่ม risk ในการเกิดได้ เพราะงั้น drug of choice ในคนนี้คงเป็นเรื่องของข้อ G นะ trimethoprim บวก sulfamethoxazole นะครับผมเนาะเพราะฉะนั้นอีกชื่อหนึ่งก็คือ Bactrim หรือ cotrimoxazole ตอบข้อ G นะครับโอเคเรามาดูนิดหนึ่ง Pneumocystis jirovecii หรือว่าชื่อหนึ่งก็คือตัวเรื่องของ Pneumocystis carinii นะพวกนี้ก็เป็นชื่อเดิมนะก็เปลี่ยนเป็นชื่อใหม่ก็คือ jirovecii พวกนี้ลักษณะสำคัญคือเป็น diffuse interstitial pneumonia นะน้องนะแล้วก็จะมีเรื่องของ bilateral ground glass appearance opacity ในเรื่องของ chest film ได้ใน Harrison เขียนว่าเป็น diffuse interstitial infiltration นะครับผมเนาะพวกนี้เนี่ยสำคัญคือว่าบางปีชอบถามว่า diagnosis ยังไงก็คือทำ bronchoalveolar lavage นะครับผมนะนี่เนาะทำ bronchoalveolar lavage เนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่งภาพเนี่ยภาพ C เนี่ยครับผมจะเป็นตัวที่ว่า disc shape yeast like นะในทำของ methenamine silver stain นะครับผมนะเพราะงั้นเขาบอกว่ารักษาด้วยอะไรดู prophylaxis ด้วย Bactrim แล้วก็ dapsone ก็อาจจะเป็นตัว prophylactic agent ที่ได้ใช้กันนะครับผมนะก็แนะนำว่าให้ start prophylaxis เมื่อ CD4 เขาน้อยกว่า 200 นะ คนไข้ก็เสี่ยงในการเกิดเรื่องของตัว PCP นะ ลักษณะนี้ก็เป็นเรื่องของ ground glass appearance นะ PCP นี่ออกค่อนข้างบ่อยนะครับน้องเนาะ อันนี้ diagnosis ก็บอกว่าทำ bronchoalveolar lavage นะก็มีเรื่องของ sensitivity กับ specificity เนี่ยค่อนข้างสูงในคนที่เป็น HIV patient นะครับเนาะ เห็นไหม เพราะงั้นคนนี้ก็ตอบ Bactrim นะครับผมก็ G อันนี้ก็คือเป็นอีกรูปภาพหนึ่งนะคนนี้ก็คือเป็นเรื่องของอะไร interstitial infiltration นะครับผม นะพวกนี้เป็น alveolar infiltration นะคือ keyword น้องจำให้ได้เป็นเรื่องของ bilateral ground glass diffuse interstitial infiltration หรือว่าเป็น alveolar infiltration นะครับผมนะเป็น pattern ที่เจอได้ในเรื่องของ PCP นะครับแต่ว่าต้องระวังถ้าเป็น reticulonodular เนี่ยก็ต้องสงสัยเรื่องของ TB นะครับนะ ground glass opacity นะครับนะ treatment นะครับอย่างที่บอกไประดับ ปี 5 NL2 ไม่ต้องจำโดสนะครับผมเนาะก็รู้แค่ว่าตัว TMP หรือ SMX เนี่ยก็คืออีกชื่อหนึ่งคือ Bactrim หรือ Cotrimoxazole นะครับผมนะพวกนี้ก็ต้องระวังไว้นิดนึง ทีนี้มีตัวหนึ่งที่เราต้องรู้คือ adjunctive agent หรือตัว prednisolone หรือ steroid เนี่ย เราจะให้เมื่อไหร่นะครับผมก็ สิ่งที่น้องต้องรู้คือว่ากรณีที่คนไข้เนี่ยนะ มีเรื่องของ PaO2 นะเจาะ blood gas มาดูหรือว่า AA gradient เนี่ย PaO2 น้อยกว่า 70 หรือ AA gradient มากกว่าเท่ากับ 35 เนี่ยสเตียรอยด์นะครับผมก็จะมีบทบาทในเรื่องของลด inflammation เนาะลด pulmonary inflammation นะครับผมเนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังอันนี้step 2อาจจะมีถามได้บ้างหรือว่าถามในวอร์ดได้หรือว่า เวลาลาหรือว่าเวลา step 3นะครับผมนะ เพราะงั้นต้องระวังนะก็คือไม่ได้อยู่ดีให้ dexa หรือ prednisolone ทุกเคสนะก็ต้องดูว่ามีเรื่องของ moderate severe disease หรือเปล่าก็ดูจาก PaO2 แล้วก็ AA gradient นะครับนะ70 กับ 35 น้องจำทำให้ดีนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ guideline for prevention ในเรื่องของ opportunistic infection เนาะอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้แล้ว ถ้าเกิดว่าตัว PCP เรามี CD4 cell count น้อยกว่า 200 เนี่ยนะ ก็อาจต้องให้เป็นเรื่องของ Bactrim 1 โดสแท็บเล็ตกินนะครับนะ โอเคครับผมก็วันนี้จบเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ